คือผม XobazJr กับเกม WILDERLESS นะครับผมเป็นเกมที่ยังเป็น beta อยู่แล้วก็ เสียงเกมดังมากนะครับ โอ้ ผมเบาเสียงเกมอยู่นะครับเบาเสียงเกมแล้วนี่ครับคือภาพอาจจะยังแตกๆอยู่แต่ว่า ตอนนี้คือผมเล่นนะ60 frame rate เลยนะครับคือลื่นปื๊ดเลยนะ แต่ว่ามันก็จะมีบางทีเวลาโหลด map มันจะ lag ๆนะครับพอโหลดเสร็จก็ลื่นปกติ นะครับคือลื่นมากนะครับผมแต่ว่า ผมนั่งเล่นเกมนี้มา10นาทีกว่าๆนะครับ มันก็มีพวกเราสามารถปรับพวกโหมดได้นะครับจะฝนตกไหมอะไรเงี้ยปรับเมฆ ยังไง นะครับเนี่ยกดเปลี่ยนได้เลยซันนะครับ ยังไง โลกนะครับ มีเห็ด เห็ดมันเยอะก็ปิดเห็ดไป มันเป็นสัตว์นะครับผม เปิดบอทได้ด้วยวะ คืออะไรอุ้ยเสียงอะไรอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะเป็นตัวบอทนะ แล้วก็ Shadow ครับผม Shadow นี่ยัง น่าจะยังทำอะไรไม่ได้นะ อย่าไปยุ่งกับมันดีกว่าครับเดี๋ยวดูจากเกมอีก Time Scale นะครับผมก็ปรับได้นะจะปรับทำไมนะครับแต่ว่าตอนนี้แหลกมาก นะครับ ฝนตกอยู่ใช่ไหม ทำไงดีอะ คือตอนนี้ฝนตกอยู่นะครับแหลกนะครับผมอันนี้หิมะตกนะ แล้วก็มีอีโมจิ เขาเรียกว่าเป็นการแสดงอารมณ์นะครับผม มีอารมณ์โอ้หลายอารมณ์มากโกรธงอนยิ้มตกใจอะไรก็ว่าไป นะครับผมท่าทางต่างๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรนะครับ เอาไว้แบบคุยกับเพื่อนหรือเปล่านะเกมมันน่าจะออนไลน์ได้แล้วก็ มีกระท่อมสามารถสร้างกระท่อมได้ด้วยนะ เดี๋ยวทำให้ดูนี่อ่ะ เห็นปะอุ้ยนี่คืออะไรอ่ะ ไอ้เคียนี่คืออะไรวะ อะไรทำไมเป็นป่องๆเนี่ย อะไรอ่ะ อันนี้มันจะบั๊กนะมันคืออะไรเนี่ยมันเป็นป่องๆอยู่วะทำอะไรได้เยอะแยะนะครับผมแต่ไม่รู้จะทำอะไรทำทำไมไม่รู้ มีเพลงให้เปลี่ยนนะครับผม เปลี่ยนสภาพอากาศได้ตามใจชอบเลยนะแต่ก็ยังผมยังปรับไม่เป็น เกมก็ประมาณนี้ฮะก็คือเป็น MMO แหละแล้วก็เดินได้ทั้งแมปอะนะฮะ แมปมันก็ค่อนข้างกว้างด้วยครับเนี่ยคือเดินค่อนข้างจะนานนะกว่าจะเดินได้ทั้งแมปเนี่ย ใช้ได้นะ ผมลองปรับคุณภาพต่ำๆได้ว่ามันแหลกชิบหายเลย นะครับผมโอ้โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ยแต่ดูอย่างนี้ก็สวยไปอีกแบบนะเห็นปะ เนี่ยวอลฮามเต็มตัวแล้วเนี่ยดู ไอ้อย่างนี้ก็สวยไปอีกแบบนะครับ เจ๋งเว้ย นะก็ประมาณนี้นะนะครับผมเข้ามาแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรดีนะ งั้นวันนี้ลาไปก่อนนะครับ see you again ครับก่อนจะไปมันเปลี่ยนตัวละครได้ด้วยเว้ยนี่ เป็นหมูนะ เอ้ยไอ้เหี้ยบอกหาปะเนี่ยไอ้เหี้ยล่าหมูเนี่ยผมหาอาหารอะไรอย่างงี้ มีกวางบ้างวะมีกวางไหมไอ้นี่กวางกวาง โอ้โหถ้าตัวใหญ่กว่านี้น่าจะเป็นบอสกวางนะครับ มีม้าด้วยครับ ม้าดำเหรอ โอ้ ม้ามีหลายสีด้วยฮะยูนิคอร์นด้วยครับ อันนี้อะไรไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย